สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวคิดสร้างฐานะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ อ้างอิงจาก Mark Tilbury ยูทูบเบอร์การเงินคนดังเลย ที่เขาอยากให้คำแนะนำที่มันแบบใช้ได้จริง ต่างจากความคิดเดิมๆอะค่ะ คือ Tilbury เขาเปิดเรื่องได้น่าสนใจมากเลยนะคะ เขาเปรียบเทียบเอ่อระหว่างเจคบาริสต้าหนุ่มที่แบบไฟแรงอยากรวย แต่พื้นฐานอาจจะไม่ได้ดีมากกับเอ่อชายสูงวัยที่ดูหงุดหงิดหน่อยๆ ที่เขาเรียกว่า Mister Grumpy
ครับผม
พอเจคไปขอคำแนะนำจาก Mister Grumpy เนี่ยกลับโดนว่ากลับมาว่าแบบเด็กรุ่นใหม่ ขี้เกียจไม่สู้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งมันสะท้อนเลยเนาะถึงช่องว่างความคิดเรื่องโอกาสความขยันในยุคนี้ Tilbury เลยบอกว่าเออเขาเห็นตัวเองในตัวเจคก็เลยอยากให้แนวทางที่มันจับต้องได้จริง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันชี้ว่าแค่บอกให้ขยันขยันอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วมั้งครับในยุคนี้
ๆ ใช่ค่ะ
Tilbury เขาเลยเสนอ ห้า หลักการสำคัญขึ้นมา ซึ่งเอ่อก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ แต่มันต้องลงมือทำจริงจัง มีวินัยไม่ใช่เรื่องโชคช่วยหรือแบบรวยทางลัดอะไรทำนองนั้น
อืม
แต่มันคือกระบวนการสร้างความมั่งคั่ง ที่ต้องอาศัยความเข้าใจการปรับตัว ซึ่งเราจะมาคุยรายละเอียดกันวันนี้แหละครับ
ค่ะ หลักการแรกที่ Tilbury เน้นมากๆเลยคือ ลับขวานให้คมก่อนเสมอ มันคืออะไรคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
ได้ครับคำว่าลับขวานในที่นี้เนี่ยคือการพัฒนาทักษะครับ ทักษะที่สร้างรายได้สูง หรือที่เรียกว่า high income skills นั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
Tilbury เขามองว่าในยุคที่แบบค่าครองชีพมันสูงปรี๊ดการพึ่งแค่ประหยัดอดออมอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ทันแล้ว
อืมอืมอืม
การสร้างทักษะเฉพาะทางที่ตลาดต้องการมาก ๆ หรือการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งไปเลยเนี่ย จะเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ที่ทำให้เราหาเงินได้มากขึ้น สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานะจริง ๆ แทนที่จะแบบทำงานหนักไปเรื่อย ๆทำงานเดิมๆ ไม่มีทักษะอะไรเด่น ๆ เลย
เข้าใจค่ะ พอมีรายได้มากขึ้นจากการลับขวานแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรคะ เห็นพูดถึงเรื่องลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆด้วย
ใช่เลยครับ นั่นคือหลักการที่ สอง เลย การลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับผม ถึงแม้จะเริ่มได้เงินไม่เยอะก็ตามนะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญมาก ๆ คือ การเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้สิ่งที่เรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound interest เนี่ย มันได้ทำงานเต็มที่
ดอกเบี้ยทบต้น
ครับ พูดง่ายๆก็คือ ดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ย มันก็จะเริ่มสร้างดอกเบี้ยของตัวมันเอง ทบทบทบขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเริ่มต้นเร็วนานเท่าไหร่ ผลตอบแทนมันก็จะยิ่งเติบโตแบบ อืม ก้าวกระโดดเลยในระยะยาวครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ คือใช้เวลาเป็นตัวช่วยเรานั่นเอง แล้วเรื่องความเสี่ยงล่ะคะ คนรุ่นใหม่ๆ มักจะถูกมองว่ากล้าเสี่ยงมากกว่า อันนี้ Tilbury ว่าไงฮะ
Tilbury มองว่านี่คือข้อได้เปรียบเลยครับ เป็นหลักการที่ สาม คือการกล้าที่จะรับความเสี่ยง แต่ต้องเป็นความเสี่ยงอย่างมีเหตุผลนะ ที่เรียกว่า calculated risk
อือหือ
คือคนที่อายุยังน้อยเนี่ย มีเวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเกิดลงทุนพลาดไป ก็ยังมีเวลาไงครับ ที่จะเรียนรู้ แก้ไข แล้วก็เริ่มใหม่ได้อีก
จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันต่างจากคนที่อายุเยอะขึ้น ที่อาจจะต้องเน้นลงทุนแบบปลอดภัยไว้ก่อน Tilbury เขาไม่ได้บอกให้เสี่ยงมั่วๆนะครับ แต่คือให้ศึกษาข้อมูลประเมินความเสี่ยงดีๆก่อนตัดสินใจ โดยใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่เรายังฟื้นตัวได้นี่แหละ
น่าคิดมากๆค่ะ แล้วนอกจากเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง มีหลักการอื่นอีกไหมคะ
มีครับ หลักการที่ สี่ เลยคือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตครับ Tilbury ย้ำเลยว่าการศึกษาในระบบเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
อืม
โลกธุรกิจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วมาก ความรู้ที่เคย work ในอดีตวันนี้อาจจะใช้ได้ไม่ได้แล้วก็ได้
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเร็วมากจริง
การหมั่นหาความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือติดตามคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย จะช่วยให้เราปรับตัวทัน แล้วก็มองเห็นโอกาสใหม่ๆ ได้เสมอครับ
ๆ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงหลักการสุดท้ายเรื่องการเลือกคบคนรอบข้างด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ หลักการที่ ห้า คือพลังของเครือข่ายและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละครับ
ค่ะ
มันมีงานวิจัยที่น่าสนใจนะครับ จาก เอ็น บี อี อาร์ หรือสถาบันวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติของสหรัฐ เขาชี้ว่าการมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงินเนี่ย มันส่งผลบวกต่อพฤติกรรมการลงทุนการออมของเราได้จริง ๆ นะ
โห อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจ หรือได้คำแนะนำดีๆ หรือแม้กระทั่งได้เข้าถึงข้อมูล โอกาสที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ การเลือกคบคน เลือกสังคมที่เราอยู่เนี่ย ก็เลยสำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
สรุปแล้วนะคะคำแนะนำของ Tilbury เนี่ยก็คือการมองภาพรวมของการสร้างฐานะเลย เริ่มจากสร้างทักษะเพิ่มรายได้ก่อนหรือลับขวานที่ว่า
ครับผม
แล้วก็นำเงินนั้นไปลงทุนสม่ำเสมอ เริ่มเร็วๆหน่อย เพื่อใช้พลังดอกเบี้ยทบต้น กล้าที่จะเสี่ยงอย่างเข้าใจ โดยใช้เวลาที่เรามีให้เป็นประโยชน์ เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ แล้วก็สุดท้ายคือ อยู่ท่ามกลางคนที่ใช่ คนที่ส่งเสริมเรา ทั้งหมดนี้ก็ต้องใช้เวลาความอดทนเนาะ
ใช่เลยครับ Tilbury เขาเน้นย้ำเสมอเลยนะ ว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของคนรุ่นใหม่มากๆ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ ไม่ใช่ไปตำหนิเหมือนมิสเตอร์กรัมปี้เพราะคนรุ่นใหม่นี่แหละ คืออนาคตจริง
ฟังแล้วก็มีกำลังใจดีนะคะ
ๆ ครับผม และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากขั้นตอนปฏิบัติ ห้า ข้อที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ย อะไรคือการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดข้างในที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ เพื่อจะก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ หรือที่บางคนเรียกว่าวงจรความยากจน ที่อาจจะเป็นพื้นเพของหลาย ๆ คน
อืม
แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ให้มันเติบโตขึ้นมาได้ยังไง ในวันที่ความพยายามของเรา มันอาจจะยังยังไม่แสดงผลลัพธ์ให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนขนาดนั้น ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ